และปืนปืนแดงกูอ่ะไอ้เหี้ย damage พันสี่ไอ้สัส
หยิบหยิบศพไม่ได้ด้วย นะครับผมฝั่งตรงข้าม
ครับผม
ไปตกไอ้เหี้ย
นะครับ ยังไงคือมันมันติดตรงที่ว่าอุ้มศพ
ต่างคนต่างกักหรือเปล่าครับบอกแต่ต้อง
ไม่ได้อ่ะ
มันหมื่นหนึ่งกู
บอกทางฝั่งเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ ดี
มันมันไปไวจังวะของอ่ะ
มีน้อยกว่าครับบอกครับเหมือน XD จะเลือกที่จะปิดตรงนี้เพื่อลดผู้เล่นของทางฝั่งของ
เราตายหมดแล้วเหรอ
เค โอ ดี อ่ะแล้วเหมือนเพื่อนเหมือนอเล็กฟองฟอดจะดึงให้เพื่อนแล้วสั่งให้เพื่อนเข้าแล้วครับบอกฮะตรงนี้ฮะเขามีสามผู้เล่นที่มาดักอยู่ตรงนี้
ครับ
เราเราตายหมดแล้วเหรอวะ
ครับอเล็กฟองฟอดครับตรงนี้ฮะแล้วสามมายังไม่ตายแล้วเรียบร้อยครับต้องรีบกลับไปเติมเพื่อนแล้วครับบอกครับตรงนี้กลายเป็นอเล็กฟองฟอด
กูตายแล้วนะ
พี่นนท์ผมว่าพี่เล่นเซตพันเดี๋ยวาพี่
เหมือนจะพลาดครับผู้ชมฮะ แรงไงครับตรงนี้ได้ไหมฮะ
อุ้ย
เข้ามาใหม่ไหมเนี่ย
อเล็กครับ
พี่โก
ปืนมันไม่ค่อยแรงป่าวะ
ผมว่าจริงๆตอนนี้ดูยังไม่ไม่
ได้ไหมนะ
เซตพันเซตพันยิงแป๊บเดียวพี่พี่
ห่างนะเนี่ยอ่ะเพียงแต่ตอนนี้คือต้อง
ไม่ห่างไม่ห่าง
นนท์มากดมันเล่นต่อได้เรื่อยๆนะจริงมันไม่ไม่ต้องกดออกนะ
ช็ อตตัดสินใจแล้วครับอ่ะยังไง KOD ครับจะรีเพื่อนได้ไหมเก้าต่อสิบห้า เก้าต่อสิบสามเอ็กพุดดิ้งลงมาเก้าต่อสิบสองเอาแล้ว
โอ้โหแม่งอยู่หึมเลยเฮีย กูขาดแค่ตัว
เฮ้ย
เก้าต่อสิบเอ็ดเอาแล้วพลิกไหม
เนี่ยตัวพันถ้าเรามีเซตพันอะออกไปยิงกับมันมันจะมันไม่ให้มันลุมอะ
แบบนี้ คดีพลิกไหมแล้วอเล็กครับผมชุบกลางสไฟเลยอเล็กเซนแต่ชุบไม่เกิดครับผู้ชมครับจะชุบคินเลนแต่ไม่เกิดแล้วยังไง
ขาดตัวว่ะ กูเล่นตัวโง่อะ
อื
แมสซูดี้กลับมาครับผมเอาห้าต่อสิบสองอ่ะเมื่อสักครู่นี้ดูเหมือนจะกลืนกลับมาแต่ไปไปมาไม่กลืนเสียแล้ว
ม อื
โดนปิดหมดเลยครับ
ต้องบอกว่าเปิดช็อตแรกได้ดีครับแต่ว่าอาจจะมีด้วยความที่จำนวนต่างของผู้เล่นเขาบอกว่าอาจจะทำให้
อืม
ชุบกันไม่ขึ้นนะครับบอกฮะตรงนี้ฮะ
ครับ
เออ
โอ้ยเลี้ยงหลังมาหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้ก็ซิล่าครับได
พี่เราเข้ามาไหมเนี่ย
ลงเซิร์ฟเดิมเหรอ
ล็อกนี่โคเซเหมือนกันนะเรียบร้อยก็ซอยจุครับเก็บก็ซิล่าไปครับสำหรับทีมของ XD ซอยจุยังไงโอ้โหเรา
ใช่เซิร์ฟเดิมเราจะเราจะไปเซิร์ฟไหนไปเซิร์ฟอื่นไหมล่ะ
XD ครับผมหน้า
เซิร์ฟเนี้ยคนเยอะ
มากูจะได้จัดเซตทองเลย
ปักเต็มกำลังครับดันขึ้นมาไถทับมาขนาดนี้
เออเอาเอาเอาเซตทองมาเลยแล้วก็ลงเซิร์ฟพี่เนี่ย
เล่นไม่ไหวฮะซอยจุ
ทองมาเลยพี่แล้วก็ออกไปเลย
โอ้โหแล้วมันเหลือแค่สาม
โดนทั้ง
ใส่
ผู้เล่นแล้วคุณผู้
โซนอ่ะ
ยาว
ชมฮะตรงนี้ฮะแต่เกมยังไม่จบอะไรก็เกิดขึ้นได้คุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่า ในราวแรกของแมตช์ที่หนึ่งอาจจะเสียพลาดอาจจะพลาดท่า
ๆเซตทองพี่เอาปืนเอ็ม เคอ่ะปืน เอ็มเค damage เก้าร้อยอ่ะ เดี๋ยวกูขอดู KOD แข่งรอ
หู damage เก้าร้อยเฮีย
เออพี่เอานั้นแหละรู้เรื่องยูเยื่อง
มันใช้กระสุนอะไรวะอ๋อมีแค่สองอัน แตกทียูเยื่องอ่ะ
โอ้
หัวย้อน
เอ้าเฮ้ย KOD โดนไอ้นี่เฉยเลยโดนเอสโซดัสเฉยเลย ไอ้เชี่ยบ๊อบ
ใช่เหรอ
แมตช์แรกราวที่หนึ่งชัยชนะตกไปทางฝั่งของที
ที่เค โอ ดีโดน เอ้ย
ม
X
เย้
ไอ้เหี้ย เอ็กดี
อ่ะ
แม่งเอาเค
เดี๋ยวไปรอรับชมกันในแมปที่สองกันเลยนะครับผม
โอ ดีว่ะ
เดี๋ยวมาแน่นอนงานนี้ นะครับใครจะแก้ใครครับผู้ชมครับใน ราวที่สองนะครับผมระหว่าง KOD กับ X Pudding ครับถ้า X Pudding หรือว่า XD สามารถเอาชัยชนะในรอบนี้ไปได้แน่นอนเลยเขา
ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะ
ไซสนะไซสนะ
กำแต้มมาแล้วครึ่งหนึ่ง
มึงใช้
แต
นะครับผม
ดีเอ็กซ์ แล้วห่รือว่าใช้เม็ดกี่กันอ่ะ
แต่ถ้า เค โอ ดี พลิกกลับมาแสดงว่าเสมอกัน
ใช้ดีเอสสีทอง
หนึ่งหนึ่ง ต้องไปวัดกันแมตช์หน้าครับบอกฮะว่าจะแบ่ง
โอ้ยเยส เซ็ตทองเลยเหรอ
อืม
แต้มหรือว่าจะ
เออพี่เอามาจากไอ้นั่นเดี๋ยพี่ไปสุ่มมานั้นเนี่ย
เสียสามแต้มครับคุณผู้ชมฮะ แล้วมาแล้วก็ภาพจับไปที่บูลลี่เหมือนดีเหมือนเดิมเหมือนเดิมคนดีคนเดิมครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
เฮ้ยเชี่ยออกไม่ได้
แล้วไงครับตรงนี้ครับบูลลี่หาจังหวะในการเผยแถบ
ไอ้เหี้ยผมดูเค โอดีอยู่เนี่
ดูแข่งแบบ
แถบอยู่ตรงนี้ฮะแล้วแถบแถบแถบไปดูแถบแถบ
ยแม่ง โดนเอ็ก ดีเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ดูตรงนี้โอ้ยแล้วมาแล้วครับ
เฮ้ย
ตอนแรกมึงดึงเชิงกันนานกันอะลองดูอะ
ผม มาเป็น first blood ครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะแล้วบูตกมาเป็น double kill ตรงนี้ครับและจะ
เฮ้ย
triple kill หรือเปล่านี่ครับสำหรับทางบูลลี่ครับแล้วตีมาเป็น triple kill บูล
อุ้ยออกอยู่นะ
โอ้
ลี่ ครับวันนี้จับ triple kill ไปก่อนครับเปล่าครับเนี่ยโอ้โหมีอะไรให้นักพากย์เล่นแล้วมันก็โอ้ย
ครับ
ต้องเอาไว
ตะการตาคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะ
ไต่เด่นละทีนี้
มีจังหวะได้เล่นแล้วได้ไหลเลยครับกลายเป็นรอบนี้เป็น King of Dark ที่เปิดได้ดีกว่าเห็นได้ชัดคุณผู้ชมฮะและตอนนี้สกอร์ขึ้นนำเป็นสิบเก้าต่อหนึ่งและ
ครับ
เอ็กซ์ ดี เหลือเพียงห้าผู้เล่นเท่านั้นครับผมบอกเลยอาจจะต้องเป็นการ
โอ้คืนโคตรไวอ่ะ
เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะผลัดกันเป็นคนละแต้มคุณผู้ชมฮะบูลลี่เปิดสวย
ปืนไวจัดพี่แบบนี้
แมตช์ที่
มากครับเปิด
แต่
แล้วน่าจะตื่น
สวยตัดจังหวะไหล
แมตช์แรกอะโดน
สนาม
double kill ครับและก็ triple kill อย่างต่อเนื่องจากทางฝั่งของบูลลี่
อืมเหมือนตื่นสนามเลยอะ
เค โอ ดี ครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมถูกต้องครับเอาแล้วยังไงฮะเมื่อ
จบแล้วแมตช์นี้จบแล้ว
เคโอดีเนี่ย
จบได้ตรงนู้นแล้ว
เป็นหมาป่าที่
เฮียปิดโคตรไวอ่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเฮียจะจบอยู่แล้ว
หลับนะครับผมแล้วตื่นออกมานี่ออกจากฝันนี่คือมาเลยฮะ มาเลยยังไงคนละหนึ่งแต้มไป
ครับ
เค โอ ดี บอกขอคนละหนึ่งแต้มไปได้ไหม
อืม
เอ็กซ์ ดี พยายามรีอยู่เหมือนกัน
อืม
รีอยู่เหมือนกันแต่มันจะรีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันสามคนเนี่ยฮะเอาลือไลออนลือได้ไหมได้ไหมเอาเกิดอยู่ครับ
ครับ
ยังไงออกมาชุบเพื่อนกระโดดทิ้งตัวมาหนึ่งทีครับแซมโทโท ออกมายังไงแล้วเซหลังก็เรียบร้อยครับผู้ชมครับ โดนปิดไปฮะแต่ยังเหลือสามคนอยู่ครับส่วนเคียวรักก็สิบเก้าคนนั้นแน่นๆเลยตรงนี้ อืมนี่ครับเมนดิสครับผมจะพยายามตีสวนครับก็โดนลื้อเหมือนกันแล้วยังไงมือมีดอย่างโคโค่
ผมว่าเคโอดีน่าจะเก็บสามแต้มนะถ้าเกิดว่า แมตช์หน้าโดนอีกนี่ก็
เล่นกัน
แสดงว่าหนักแล้ว แต่แรกโดนไปได้ไงวะ
สองคนสุดท้ายแล้วจบเกมครับผมผู้ชมครับกลายเป็นว่าราวที่สองของของแมปที่หนึ่งครับชัยชนะ
ไฟมันแข่งกว่าเยอะเลยนะ
ใช่
ได้แก่ทีม
เค
เค
โอ
โอ
มาแล้วครับ King of Dark King of Dark ครับผู้ชมฮะกลับมาแล้วครับผมก็อย่าเพิ่งถอดใจอะไรจะเกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้คุณผู้ชมครับ
ครับ
King of Dark ครับตอนนี้ก็มาดู เอ พี กันหน่อยครับบอกครับ มีคิวอะไรไงบ้างครับผม
ครับผม เป็นทางด้านของ เค โอ ดี ครับซอยจุครับผมสิบเอ็ดตายสามครับนะแล้วก็ X Pudding ครับผมเบนดิสครับสิบตายสามนั่นเองครับผมผลสกอร์มาเป็นเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ
เฮ้ยเฮียนะอ๋อ
เสมอกลางหนึ่งหนึ่งคุณผู้ชมฮะต้องมารอดูครับแมปที่สอง
อืม
โอ้เสมอหนึ่งหนึ่งว่ะ
จะได้แมปไหน และ เอ็กซ์ ดี หรือว่า เค โอดีครับ
สีแดงนี่เซ็ตแล้ววะไอ้บอลเซ็ตหมื่นเหรอ
เปลี่ยนการแบนไหมเพื่อปรับปรุง
ใช่ใช่ใช่พี่ได้เหรอ
ไม่มีแต่สีทองอ่ะกูจะมาสุ่มอยู่น่ะ
ข้อผิดพลาดสำหรับแมตช์แรกไปนะว่าวนะเออเพราะว่า
ครับผม
พี่พี่ไปสุ่มในเว็บไหมสุ่มในเว็บมันไอ้สุ่มสุ่มในนั่นในตรงนั้นมันได้นะหน้าหน้าเกมอ่ะไม่ใช่ในไม่ใช่ในเว็บนะ
ต้องบอกว่าแก้กันเกมต่อเกมจริงคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับก็ต้องมารอดูครับว่า บอสเด็กจะสั่งแก้แผนหรือว่าบอสรีซอนจะสั่งแก้แผน
เอา จี ซี สุ่มอ่ะพี่จี
ตรงนี้
ซี มันไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอก
ครับ
คู่เมื่อกี้ว่าว บี บีซี
ยังไง
เดี๋ยวทำไม
พี่
กับ
มีคูณ
อ่ะฮะ
บี บีบี
สิบกับคูณสิบ
ครับ
คู่นี้เคโอดี
เหมือนกันอะไรวะเนี่ย
กับ
กับ
พี่เอาอันอันหมื่นเก้าอ่ะอันหมื่นเก้าอ่ะ
เอ็กซ์ดี โอ้โหต้องบอกว่าเหมือนเหมือนรายการจับมา
อืม
กดเรื่อยๆพี่อันหมื่นเก้าอ่ะลั่นพี่
แกล้งนักพากย์คุณผู้ชมฮะ
อ่าอันนี้เป็นอะไรเป็น
โอ้โห
อุ้ยดีทองว่ะ
เอาเพิ่ม K ตัวไม่เป็น เค เอ็กซ์ดี ไหม
พี่ได้อย่างอื่นปะได้แบบ
อืม
<laughs> ม่วงไอ้เหี้ย
พวกของทองปะ
ยากกันไปเลยครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้เนาะ
พี่กดต่อกดต่อเลยกดต่อเรื่อยๆเลยใช้เจหมื่น
มาแล้วครับแบน map ใน map ในรอบที่สองคุณผู้ชมฮะจะแมจะแบน
อืม
map ไหน
ม่วงตับเลย
จะมี
คุณผู้ชมฮะเออจะเป็นอะไรวันนี้มันเป็นอะไร
ไอ้กระสุนสีทองนี่คือเหี้ยอะไรอ่ะ
ลิ้นนะเคลียร์หน่อยนะลิ้นวันนี้
ครับว่าวเออ นี่มันเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ยเออ
กระสุนสีทองมันยังใช้ไม่ได้พี่
จะแบนจะแบนอ่ะเออพอพูดรัวๆหลายๆแล้วเป็นก่อน
น่าจะกระสุนเยอะวะหรือว่า reload ไววะ
ไปนะครับผม
ผมว่าน่าใช่แต่มันจะใช้ไม่ได้ลองใช้แล้วใช้ไม่ได้
อ่าแล้วแมปที่ได้ครับเป็นโกดังสนามบินแสงดาวครับ
เฮ้ยเฮียมัน
เออเสา
เสา
กูไม่
แดง
แดง
ออกไอ้นี่เลยว่ะ
ฝนตกอย่างนั้นตรงนี้เลยใช้คามิ
ทองก็ไม่ออกไอสัตว์
อืมพี่
ติ
จี
ส่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มาเชื่อผมดิ
จีไซจีซีไหลเออมาแล้วว่ะทองอู้ทองสองแล้วรอบนี้ไอ้
ไม่ใช่ปัญหาครับ
เออ
เฮีย
ช่วงนี้
ได้อะไรได้อะไรได้ปืนหรือได้อะไร
ช่วงนี้ระวังหน่อย
ครับผมคุณผู้ชมฮะ ใช่ช่วงนี้
ได้ปืนกับเกาะ
นี้ระวัง
อยากได้แดงดิทองมี
ระวัง
หน่อยเข้าวัดทำบุญ
แล้วดิ
แดงก็ถึกจัดอะแดง
บ่อยๆช่วง
แต่ช่วง
อะยิงไม่เข้า
นี้
นี้ เอาต่อ
ยังไง คือมันมันไม่หลายหลายเนื้อ
ระวังหน่อย
อืม
ระวังเขามาเอาคือ
เขาจะเอาคืน เอาแค่นี้ก็พอฮะไม่ได้ฟัง
เอาแค่นี้ก็พอหอมปากหอมคอพอแล้วกันคุณผู้ชมฮะแล้วมาครับผมสำหรับในช่วง
อืม
Reduce Equipment นะครับผมก็เป็นทางฮูเคิร์ดครับกับทางบายเหมือนเดิมคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะ ที่ถูกแบนมาครับผมก็ขอ
ครับ
มันมีสัตว์เลี้ยงด้วยนี่หว่าสัตว์เลี้ยงไม่ออกเลย
รับชมครับ ครับว่าชัยชนะจะตกเป็นทางฝั่งของใครครับทุกคน
วิจีซีจะหมดแล้วบอลไอ้เหี้ย
ตอนนี้จะบอกว่าทุกคนกำอยู่คนละกำอยู่คนละ
ส่งจนหมดไปเลยพี่
คนละราวเออ
เออ
พี่เก็บไว้ทำอะไรยังไม่ได้ใช้อะไร
คนละหนึ่งราวนะครับผมมาฮะ
อ่าเอามาครับ
แต่เลี้ยงมันก็ไม่ออกมาหรอกจากนั้นน่ะ
คนละหนึ่งดาวครับก็เดี๋ยวมาดูแมปนี้ครับว่าใครจะได้คนละหนึ่งไทย
ทำไมอะสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรไม่ออกอะ
กันบ้าง
อืม
ก็ไม่รู้มันไม่ออกอ่ะ
อ่าอันนั้นมีหนึ่งดาวไงนี่หนึ่งหนึ่งไทย
เออ
นะลาวกับไทย
คนละราวครับคุณผู้ชมฮะไม่ใช่
น่าจะได้ยาก
ผมสุ่ม
ไม่ใช่
จัด
หมดไปสี่ห้า
ราวต้องบอกว่าเป็น
อุ้ยปืนทองว่ะ
แสนไม่เห็นได้เลย
ราว
อ๋อยังไงนะยังไงนะ
ราว
โอ้ลาวเฮ้ย accent
ราว ครับผม
แน่นอน จริง
thank you Roger that
yes motherfucker fuck you bitch เอ้า
นี่จะหมดแล้วว่ะไว้ก่อน
มา
มาครับไดนอนครับตรงนี้ครับไดนอนอุดอุดครับคุณผู้ชมฮะและยังไงครับไดนอนอุดอุดตรงนี้เหมือนจะได้เปิดคิวได้แล้วเป็น first blood double kill สำหรับได
โอ้ยเปิดไปหนึ่งหัว ว่ะ
โอ้
นอนไดนอนจะได้ไหลไปคุณผู้ชมฮะตรงนี้ไดนอนบอกว่ามาแล้ว double kill แล้วเป็น quad kill
เปิดสวยอุ้ยสองหัวสามหัวสี่หัว ไอ้เหี้ย
ultra kill ได
อืมเคลดี
ไอ้เหี้ยไดนอนแม่ง
นอนห้า
ว่าโอ้โหไอ้น้อย
ไหลจัด
kill
โอ้
เลย
ติดไปแล้วคุณผู้ชมฮะกูไม่รู้เขาตี
โหไอ้น้อยบ้าจัด
ว้าฮะ
อะไรมาไปโกรธไปเกลียดใครมา
โอ้
จังหวะไฟมา
หรือเปล่าคุณผู้ชมฮะไดนอนครับผม
โดนดัก
ซัดให้กับทาง
ครับ
KOD หรือ King of Dark ไปห้า
ผมไม่เอาไปเยอะจัดไอ้เหี้ย
kill ติดครับผมกล้องจับปุ๊บเฮ้ย กล้องจับใครได้บอกเมื่อกี้
ชัดเลย
มันตีไหลจัดเลยอะ
โอ้โห ไดนอนฮะคุณผู้ชมแล้วมาอย่างต่อเนื่องครับอเล็กฟองฟอดครับอนิโมเมชั่นสวยงามให้กับทีม KOD ไปครับแล้วไงครับอเล็กเหมือนจะวิ่งมาทางฝั่งหลังบ้านของทางฝั่ง XD หรือเปล่าครับเลยมีการกักศพกันแล้วครับผมอเล็กฟองฟอดเหมือนต้องไปเล่นกับคนที่จะมารอชุบเพื่อนหรือเปล่าแล้วตอนนั้นมี
ไฟแม่ง โหดกว่าเยอะเลยว่ะ
สองหนึ่ง แล้วอเล็กบอกปล่อยเลยเอาเลยเพื่อนเล่นเลย
ผมว่าสามยังไงก็
เอาเลย
ตรง
สามแต้มแบบเนี้ย
เล่นเลย
นี้ไม่น่าได้เปรียบแล้วแล้วกลับมาแล้ว
สองศูนย์แน่
XD ตอนนี้เหลือเหลือเพียงสิบผู้เล่นครับทางฝั่ง KOD เหลือสิบหกผู้เล่นครับน้องว่าวฮะ
ๆสองศูนย์แน่
ครับผมโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับอเล็กครับผมทะลุมา
อุ้ย มันเก่งนะ
ๆแต่ยังไงก็เป็นแซมบ้าอยู่ดี
เลยครับแอนิเมชัน
อุ้ย
นะพี่ที่แชมป์อ่ะ
สวยๆครับผม
โอ้ยจริงเหรอ
ยังไงชั่วโมงนี้อเล็ก
พี่ก็น่าจะรู้อยู่
มือมีดฉมังเอาเรียบร้อยครับมือมีดฉมังแต่โดน
โอ้โห
กับเบบี้บีเป็นไงมาไม่ได้ดูเลย
trade ไปได้
ต้องบอกเมื่อกี้มีดของอเล็กนี่ triple kill นะว่าว
อะไรนะพี่ เบบีโดน
แข่ง
ขึ้นมาเมื่อกี้นะ
บีบีซี
อืม
ไม่
ไหลอย่าง
คนละนะเขาอนิเมะตอน
แล้วมึงอ่ะมึงอ่ะไป
ต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะเออ
แรกอยู่
เล่นกับเขาไม่ใช่เหรอ
เสมอ
ที่ไหลๆ
เสมอ
อ๋อ
นะแทง
หนึ่งหนึ่งผม
เสมอ
ตายแล้วก็อนิเมชันต่ออย่างต่อเนื่องคุณ
แบ่งแต้มให้ผู้หญิงไงเออแก๊งหญิงล้วน
อ๋อ
ผู้ชมฮะสำหรับทางฝั่งของอเล็กครับคุณผู้ชม
พี่ไปเอาแต้มจากเขาเหรอมันโอ้มันน่าตัวเมียไป
เออก็จริงก็จริงก็จริง
และยังไง XD ก็ยังมีลมหายใจยังไม่แพ้ยังไม่ตายนะคุณผู้ชมนะฮะ
ลูกผู้ชายตัวจริงเขาไม่เอาแต้มจากผู้หญิงหรอกผมรอไปเก็บแก๊ง
และบุลลี่เล่นตรงนี้เล่นกับ
ตึงๆดีกว่า
ก็คือแบ่งแต้มกันเสมอเสมอว่างั้น
ทางไม้ครับโอ้โหไม่ใช่ไม้ฮิโรบายนะไม้
ใช่อ่ะ
ไม้
นะครับ
ก็เดี๋ยวก็
อืม
แม็ก
คุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวคู่หน้าผมเจอไดมอนด์เฮดเนี่ย
มา
เออไม้แม็กมาเมื่อกี้โดน
เดี๋ยวผมดับเลย
trade มาแล้วไม้หลับคุณผู้ชมฮะแล้วเป็นนีออนครับตอนนี้ตัวผู้เล่นทางฝั่งของ
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแซมบ้าฆ่าเองไดมอนด์เฮดอ่ะ
เอ็กซ์ ดี นี่ก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาเรื่อยต้อง
เฮ้ยแต่นี้ก็ปิด
โอ้ตรงนี้
ดูครับว่า
ไม่ค่อยไม่
เละตรง
เค โอ ดีจะ
ค่อยคีนนะพี่แมตช์นี้ไม่ค่อยคีนนะ
ถ้าตรงนี้ยังไม่เม้มยัง
ตรงนี้เละว่ะตรงนี้เละว่ะ
ไม่ไม่คีนนะเออไม่คีนนะอันนี้ไม่คีนนะบอกเลยมั่วนะ
ไม่เม้มระวังจะโดนกลืนกลับมานะคุณผู้ชมฮะ
เปิดสวยว่ะ
อืมต้องเม้มกันหน่อยครับผมผู้ชมสำหรับทางด้านของเค
เปิดสวยแล้วกลางเกมเริ่มแย่ว่ะ
โอดี ครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้เอ็กซ์
ไม่คีนเนี่ยเว้ยแต่แต่
ดีกลับมาได้
แต่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
บอกเลยไม่ดีแน่นอนแบบนี้รีซอร์ I have ซี
อืม
พี ยู ครับผมยังไงล้มอยู่บนกับเราเรียบร้อยครับรีซอร์
หมดแล้ว
เก้าแปดเจ็ดแล้ว
ไดนอสครับเอาแล้วครับผมผู้ที่ตื่นหลับไหล
ไม่เอ็กดีนี้แข่งไปแล้ว
แล้ว
ราชาไม้ของเคโอดีและ
ไม่ใช่เหรอนี่แข่งแมตช์แมตช์ต่อไปแล้วเหรอใช่ปะ
ไดนอตและ
และ และ
ใช่แมตช์ต่อไปตอนแรก
ยังไงไดนอตยัง
เขาเขาวน
แข่งกับ
คงแอบหาจังหวะใน
เจอทุก
mkk ไป
การเล่นอยู่แล้วตรงนี้รอลงรอเทรดครับตรงนี้ฮะ
ทุกทีมแต่ละสายใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โห
แล้วเป็นนีออนนะตรงนี้โอ้โหไดนอตจะพลาดนะคุณผู้ชมฮะ
ของพวกผมน่าจะเป็นวัน วันพรุ่งนี้วันมะรืนว่ะจำไม่ได้วันไหน
โอ้ โหไม่แน่ใจว่ารีบลงไปหน่อยหรือเปล่าน้องไดนอตคุณผู้ชมฮะและยังไงครับตรง
ของพี่แข่งอยู่วันไหนเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
นี้โอ้โหดักลุกมาก็เรียบร้อยครับผมซอยจูคุณผู้ชมฮะโอ้โห
สุภาพบุรุษจัดใช่ครับน้อง ใครจะไปเอาแต้มกับผู้หญิงครับมีพวกหน้าตัว
และดู
อืม
เมียนั่นเนี่ย
kill feed ก็ว่าวขึ้นนำมายี่สี่สิบเอ็ด
ผมทำไม่ได้หรอกครับ
เอลดีว่ะเฮีย
ต่อยี่สิบเอ็ดและชัยชนะในแมตช์ที่สองเกมแรกตกเป็น
แม่งมาจัดเลยว่ะ
แต่เต็ม
ฝั่งของเท
เรียบร้อย
ม
เค โอ
โอเด
ดี เฮ้ยมันไม่ง่ายว่ะ
เออ
มันไม่ง่ายแล้วว่ะ เอายังไงอะทีนี้ พี่โก
ฆ่ากันเหรอ
ผมบอกเลยนะ
ครับว้าวฮะ
ยากแล้วนะตรงนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับต้องบอกโมเมนตัมมันกลับมาเป็น
ต้นไฟมาดี
เพราะเขาเรียกว่าโมเมนตัมมันกลับมาเป็นฝั่งของ เค โอ ดี แต่ต้องดูครับว่า เอ็กซ์ ดี จะเปิด fight สู้ เค โอ ดี ไหวไหมต้องบอกได้ต้อง ต้องบ้าแบบไดนอสหน่อยนะบอกเห็นไหมโอ้โห
อืมเขากล้าเล่นเลยนะ
ใช่
ใส่สุดเลยอะนะครับ
ตีสุดเลยคุณผู้ชมฮะ
อ่ะ เออเออแล้วก็ผมมีเรื่องจะประชาสัมพันธ์พี่โก
ครับยังไงว่าไงฮะ
นะฮะ ก็คือตอนนี้ที่ทุกคนผู้ชมเนี่ยเห็น kill feed มา มันก็จะมี double kill triple kill quad kill mega kill นะ
ครับ
สูงสุดเนี่ยคือ
อือ
Immortal นะครับผม ถ้าใครที่ฆ่าเยอะได้สูงสุดถึง สิบ kill เป็นต้นไปเนี่ยคือมันจะขึ้นเลยนะว่า Immortal คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบสอง คูณ สิบสาม ตามจำนวน kill ครับผมพี่โก้
อุ้ย โอ ย
อย่างล่าสุด
น่าติดตามนะว่าว
อ่ะอย่างล่าสุดที่คนที่ไม่ตายเลยค่า สิบแปดศูนย์นะฮะ Immortal คูณ สิบแปด นะแบบนั้นนะ อ่าจะได้เห็นเลย
อ๋อแล้วอย่างอย่างอ๋อเข้าใจแล้วคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็คือ
เพิ่งทำเพิ่งทำเพิ่งทำมา
อ่าก็คือไม่ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องคิวต่อเนื่องแต่ถ้าคิวในเกมแล้วก็ไหลไหลต่ออ่าเข้าใจแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วนี่เอากลับมากลับสู่เกมสักครู่นึงคุณผู้ชมฮะตรงนี้เป็น
ถูกต้อง
เอ็กซ์ ดี ครับต้องบอกว่าตามทาง เค โอ ดี แล้วคุณผู้ชมฮะแล้วดิวซ่ามานี่ทิกกลับมาโดนนีออนแล้วก็ยังไงครับโอ้โหนีออนยังไม่แตกเหมือนกันว่าไงฮะ
ไม่ไม่รอบนี้มันดูแปลกๆว่าเสมอจะบอกนะว่าเสมอ
แล้วดิวซ่ามาโดนยกมาตรงนี้
ถ้า เค โอ ดีเสมอนี่สวยนะ
ตายไหมเรียบร้อยก็เป็นนี
เว้ยเฮีย
เก็บแต้มลำบากแล้วเนี่ย
ออนครับคุณผู้ชมฮะ double kill ไปแล้วครับสำหรับฝั่งของนีออนครับผมพยายาม
ถ้าเสมอนี่เก็บแต้มลำบากนะผมบอกเลย
ครับ
จะวิ่งหาตัวปิดหาตัว
เพราะมันเสมอไปแล้วแมตช์เอ้ยมันแพ้ไปแล้วนี่ใช่ป่ะเค
boost อยู่ครับวิ่งให้หน่อยครับเพื่อนตรงนี้ฮะ
โอดีแพ้ไปแล้วรอบหนึ่ง
และไงครับสี่
โดนใครวะเคดีรอบที่แล้วอะ
ผู้เล่นของทางฝั่ง เอ็กซ์ ดี เค โอ ดีก็มีสิบสี่สิบห้าเหมือนกันแล้วไงครับ
โดนเจเค อะพี่
วาย
นีออนมาปากวงนี้จะเป็น triple kill นีออนไหมครับคุณผู้ชมฮะและยังไม่
เค โอดีเพิ่งแข่งไปรอบเดียวใช่ป่ะท่านผู้ชมคือโดนไปแค่เจเคใช่ไหม
triple kill ทางฝั่งของไดนอสก็ยังเล่นอยู่เหมือนกันครับผมและยังไงนีออนวิ่งมามุมข้างต่อแล้วตีตรงนี้เป็น
ยังไม่โดนใครเพิ่มใช่ป่ะ
โอ้โห
triple kill
นี่ครับผมนีออนครับเห็น
โดนไปแค่ เจ เคใช่ไหม spoil หน่อยดิ
แอนนั่นของอ่า เอ เค โอ ดี ครับมีไดนอสครับแต่ เอ็กซ์ ดี มีนีออนยังไงหัวแข็ง
เออ
ตีคืนและ และก็
ใช่เออ
และก็
ถ้าถ้าแมตช์นี้แพ้หรือ
แล้วก็
ตีลงมาตรงนี้โอ้โหแล้ว
เสมอมันจะได้แค่สองแต้ม
ตีลงด้วย
เป็น quad kill นีออนครับ
แต่ระหว่างที่ทีมอื่นมันได้หกไปแล้วอะ
quad kill แล้วคุณผู้ชมฮะและจะ pentakill หรือว่า ultra kill หรือเปล่าตรงนี้ฮะ
ไม่กล้าแล้วไหม
แต่รอบนี้สูสี
แล้วกันแล้ว
เอาแล้ว
ป่ะ
ultra kill แล้วคุณผู้ชมฮะนีออนเขา on fire อย่างต่อเนื่องต้องบอกผู้เล่นทางฝั่ง
ตึงมือจัดรอบนี้
เอ็ก ดี ตอนนี้เอ้ยขอไปทางฝั่ง
เฮ้ยนี่ลั่นจัดอะ
เค โอ ดีต้องมาจับนีออนแล้วถ้าไม่จับถ้าไม่จับเป็นไงครับว่าวถ้าไม่จับเป็น
ไอ้นีออนเนี่ย
วุ่น
ไงครับจะมี kill เคลื่อนอีกไหมครับยังไงนีออนแล้วไม้ออก
วุ่น
ถ้ามีตรงนี้โหม่งนะเรียบร้อยอ่ะ
แล้วนี้ตีเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวามานีออนยังตีอยู่ on fire อย่างต่อเนื่องนี้ผม
โอ้
ไม่แล้วพี่จบแล้ว
มีเพื่อนมาช่วยแก้คุณผู้ชมฮะตรงนี้โอ้โหแล้วนี้
ห่างห้าแล้วเนี่ย
trade อีกทีครับเรียบโอ้
อืมเอา โดนกันเอง
โอ้ โหโฮปน็อตเชงครับ
โดนกันเองซะแล้ว
ห่างห้าทำศพแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหรีบกักศพเลยคุณผู้ชมฮะเบรกความ
พลิกไม่ได้แล้ว
มันจะจบยังไงวะคือใครฆ่าเยอะกว่างี้หรอหรือจนกว่าคนจะหมดงี้หรอ
ร้อนแรงแล้วนี้ไดนอสฆ่าไปเท่าไหร่ครับต้องมาดูทางฝั่งไดนอสไหมครับคุณผู้ชมฮะ
คนจะหมดพี่คนจะหมด
และไดนอสตรงนี้เหมือนจะได้ตีหรือเปล่าตรงนี้ครับปาดโค้งมา
อ๋อ
อ้าว
เอ้ยมาแล้วคุณผู้
เฮ้ย
คิวมันสูสีกัน
ชมอิ
อีมอนโฮ
พี่เห็นคิวป่ะยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด
มอเช
คิวสูสีกันแต่
อืม
แต่ผมว่าจบแล้ว
go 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 และ Immortal แล้วสิบ kill คุณผู้ชมฮะแล้วตรงนี้ยังไงฮะมาวิ่งให้เพื่อนหน่อยเอ้ยไดนอสบอก
โอ้ ทะลุปลอดแตก
Immortal แล้ว Immortal go
ไปอิมโดนเพื่อนนะ
go go
ฆ่าเพื่อนไปเลยอยู่
เอ้ยมันว่าวว่าวได้ภาคกับ Immortal แล้วครับ
จบแล้วเก็บสามแต้ม
อ่า
แล้วก็ชัยชนะ ในเกมที่สองหรือว่าในแมตช์ที่สองด้วย และได้สามแต้มด้วยถูกไหม
เก็บ
อืม
ครับว่าว
สามแต้มเรียบร้อยเค
ถูกต้องครับ
โอ ดี
วัน
ชนะด้วย
เข้า
นี้ครับ
ฮะพลิก
สามแต้มแล้ว
อ่ะ
เลยครับ
ตามสูตร
และทีมที่ได้ชัยชนะ
พี่มาเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพอทีพี่มาเดี๋ยว
คืนนี้ตกเป็นฝั่งของที
ผมจะเอาเซตนี้ไป
ม
เค
ตาย
เค
โอดี
ผมจะเข้าเมืองแล้วเนี่ย
ดี
พี่มาเดี๋ยวพี่ผมจะเอา
เดินโหที่ได้นอนล่อไปสิบสี่คิวอะ
go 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 go
บอล
แล้วเป็นได
ชนะ
อะไรพี่
นอสครับ Immortal คูณสิบเอ็ดครับว่าวเมื่อกี้ฮะ
โอ้ยมันมันมีมันมีคนเอาพันลงว่ะพี่
ครับผม
ลั่นจัดเลยครับ
เซิร์ฟไหน
พี่มาปะ
ผมโอ้โห
เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิม
นี่ครับเอ็ม วี พี
แข่งจบแล้วเหรอวะ